เอาเอาเมื่อกี้ไปขูดเลขเห็นตัวใดแน่นี่
ไม่ไม่บอก
เอาก็พากันไปขูดเลขเนาะ
โอ้ เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอานี้เอานี้
เอาเออเอาแม่กลัวตัวนี้
ใหญ่มาก
น้องหงน้องหงเห็นตัวใดน้องหงนะ
รู้หมดต้องบอก
บอกสิจะลงคลิปเนาะ
ไม่ไม่
หกหนึ่ง เห็นแค่นั้นบ่
เห็นแค่ศูนย์บางเต้มันโอ้บางเต้มันเห็นศูนย์
อันนี้บ่เห็น <laughs> ฮะ
บางเต้มันเห็น
เห็นเลขศูนย์เหรอ
มันเห็นแค่เลขศูนย์ตัวเดียว
เหรออ้าวแล้ว
ไม่ไม่
นี่เห็นไหม เห็นเลขอะไร
ไม่ไม่บอกเลยนะบอกไปแล้วเมียน้อยนะ โอ้ย อย่าเมียนี่นะ
เห็นเห็นตัวเดียวกันไหม
ไม่
ไปขูดเมื่อกี้อ่ะ
ไม่ถ้าบอกก่อนไม่รู้
อ้าวแล้วเลขอะไร อ้าวพูดดีๆจะลงคลิปแล้วนี่
ไม่เอาบอก
เดี๋ยวถ้าออกตัวนี้กันสิพาไปพูดแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
สิพาไปล่ำแก้บนเด้อคนละสามรอบเด้อ
โอ้ ไม่เอาไม่ลองไม่ลอง
<laughs>
มาอีกยาวไกลไม่เป็น
เห็นเราบ่บ่บอกหมู่กับบ่ถึกแล้วเฮ้ย
บอกหือ
หนึ่งหกสองบ่เป็นบ่เห็นนะอีกตัวหนึ่งศูนย์บ่เตะ แต่แต่ก็เห็นเหมือนกันเนาะกับน้องหงเนาะหกสองเหมือนกันเนาะ เป็นหนึ่งหกสองเนาะ